สวัสดีครับเนรภาครับ ไปไหน ฮะ
เดินมาดู
เดินมาดูอะไร
หรือว่าสุปเกติด
<laughs> ลื่นเลยเมื่อกี้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกๆท่านด้วยครับผม มาคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดู อาจารย์ชูครับ ชักร่อง รอบพื้นที่นาเก้าไร่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันหน่อยครับ คันคูกว้างสี่เมตรครับ เจ้าของบอกว่า จะปลูก ต้นมะพร้าวจะปลูกพวก ต้น ไม้ผลนะครับ ที่เก้าไร่ก็มีสระลูกหนึ่งแล้วแล้วก็เจาะ แผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยครับนี่ครับมี submerse เอ่อก็จะขุดรอบที่นาครับ เนื้อที่บริเวณเก้าไร่ครับนู่นครับ ไปชนนู่นเลย ปั้นคันคูกว้างสี่เมตร สูงประมาณ เจ็ดสิบเซนครับ อืม ปลูกต้นอะไร กำลังปลูก ต้นไม้อยู่ครับ เดี๋ยวชักคันคูเสร็จก็ ต้องให้พี่แก ล้อมรั้วเลย ไม่ให้วัวควายเข้ามาได้ครับ ถ้าเราไม่ล้อมรั้วเรียบร้อยเลย เนี่ยยังปลูกปลูกต้นไม้ไว้อย่างเงี้ยวัวควายเข้ามาจัดการเรียบ ต้นมะขามป้อมตัวนี้ เฮ้ยมะขามเทศมะขามเทศ มาเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับ โอ้นี่ปลูกต้นมะพร้าว พันธุ์อะไรนี่น้ำหอมไหมนี่ โอ้ ในนายังมียังมีต้นไผ่เกิดอีกเห็นไหมนะ อ่ะมาชมครับฝีมือ ชักร่องของ จานชูลูกอีสาน อู้ สวยงามมากเลยครับ โอ้ ฮอดู เตะถึงไหมนี่ โอ้ไม่ถึงไม่ถึง นี่ครับคันคูกว้างสี่เมตรครับ ดินสวยครับดินสวย เดี๋ยว อันละ โอ้เสียงเจ้าวาเลนไทน์เสียงนิ่มมากเลยครับ สุดจัดเลยครับ เห็นแต่สีเก่าๆนี่ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยว่า ทำงานนี่สุดจัดเลยครับ ยิ่งกว่า ผลงานการทำงานยิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่าตัวรถครับ จารย์ชูขุดแบบนี้ขุดได้เหรอ ไม่กลัวเบี้ยวบ่ เนาะ ไม่ขุดแบบนี้ไม่กลัวเบี้ยวบ่ ฮะ มันไม่ค่อยถนัดนะถ้าถ้าคนไม่เก่งจริงไม่ถนัดขุดไม่เป็นนะ ถ้าเอาขุดขุดดึงฝั่งซ้ายอย่างเงี้ย จริงๆมันต้องไปยืนอยู่ฝั่งโน้นอ่ะแล้วแต่คนเป็นหรอก จารย์ชูน่าจะได้หมดมั้ง โอ้สวยเลยอ่ะ โอ้ดินนี้ไม่มีพังหรอเนาะ โอ้เจอลูกรังด้วยไหม อ่า ของคุณพี่อะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของแก เจ้าของอยู่กรุงเทพครับทำงานอยู่กรุงเทพ แกได้ดูการทำงาน ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ แกก็เลยติดต่อโทรมาแล้วก็ให้ น้องชายที่อยู่ที่นี่ดูให้ครับ อ่ะใครที่สนใจอยากจะขุดแบบนี้ก็ โทรมาสอบถามได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับ โทรคุยกับผมโดยตรงเลยครับ อยู่ละแวกอำเภอประโคนชัย อำเภอบ้านกรวด อำเภอนางรอง แถวบุรีรัมย์ครับไปได้หมดครับ ท่านใดสนใจอยากจะขุดชักร่องรอบ พื้นที่นานะครับก็ติดต่อมาได้ครับ นี่ครับด้วยปุ้งกีกระเบนครับปุ้งกีชักร่องเลยครับ ขุดมาก็จะเป็นทรงคลองเลยครับไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปอะไรครับ ดูครับ ขับโดยอาจารย์ชูครับ โอ้ ต้องถากข้างหน่อยครับให้มันตรงหน่อยครับ นี่ โอ้โหเจอลูกรังซะด้วย รถขุดอยู่อำเภอบ้านกรวดครับ เอาท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นี่อันนี้น้องชายเจ้าของที่มาแล้วพี่ อันนี้เราขุดของพี่อะไร
นะครับ
เจ้าของชื่ออะไร
โจ้ครับ
ฮะ
โจ้
โจ้พี่โจ้
ครับ
อ๋อของพี่โจ้
ครับ
อยู่บ้านอะไรนะบ้านเกม
บ้านเกม
บ้านเกมอำเภออะไร
อำเภอโคกย่าง
เฮ
ไม่อำเภอประโคนชัยประโคนชัย
ประโคนชัยตำบล
ตำบลโคกย่าง
ตำบลโคกย่างอำเภอประโคนชัยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับของพี่โจ้ครับ พี่แกอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่อยู่สมุทรปราการ
อยู่สมุทรปราการ เนื้อที่เก้าไร่ครับตรงนี้ พี่ปลูกมะพร้าวอะไรนี่
มะพร้าวน้ำหอมครับ
ทำไมมันเป็นสีอย่างนั้นน่ะต้นน่ะ
ก็ ควายมันกิน
บอ
ควายมันกินแล้ว มันไม่ดูไงมันก็เลยแต่จริงๆแล้วมันสุกใหญ่แล้วครับ
อ๋อ
นี่มันปีกว่าแล้วอ่ะ อันนี้เพิ่งปลูก
รั้วพี่เอากี่เสา
ว่าจะสักสองร้อย
สองร้อย มีที่สั่งยัง
ยัง
เดี๋ยวผมถามให้
ใช่
ที่บ้านกวด ครับว่าต้นละกี่บาท
เพราะว่า เขาส่งไลน์มาให้ผมดูอยู่เหมือนกัน
เอารั้วแบบไหน
ก็จะทำรั้วลวดหนาม
รั้ว เสาเสาปูนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีตัวเหน็บลวดหนามใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เพราะว่าขุดเสร็จมันต้องฝังเลยเด้
ครับ
ไม่งั้นเราจะปลูกต้นไม้ไม่ได้วัวควายกินหมด
ใช่ กินหมด
ครับ
ไม่เหลือ
นั่นแหละ
พี่พอดีเลยพี่มีต้นมะพร้าวไหมเดี๋ยวเจ้าของก็มาเย็นนี้แหละ
ครับ อ่าผมมีต้นมะพร้าวอยู่
นี่ แล้วเดี๋ยวคุยเลย
ครับ ของพี่โจ้ครับ น้ำออกแล้วพี่เห็นไหม
ครับ
ความลึกเอาแค่นี้พอเนาะ
ครับ
กำลังสวยเพราะว่ามูลดินมันได้พอดีเลย
ครับ
กว้างอยู่ประมาณสามเมตรน่าจะได้นะเนี่ย
ได้ไหม นี่เดี๋ยววัดก็ได้
หนึ่ง น่าจะไม่ถึงนะ เท่าไหร่พี่
สองเมตรแปดสิบ
เออพอดีแล้ว นั่นนี่แหละ ถ้าเราขุดใหญ่ไปมันจะเปลืองเนื้อที่
ช่วงรถไงเมื่อกี้ลองวัดกันแล้ว
อ๋อ
กำลังช่วยเลยช่วงรถ
สองเมตรแปดสิบ ช่วงล้อรถพอดีเลยเนาะ ช่วงขอบนอกเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยน้ำออกแล้วเห็นไหม
เราถึงได้เปิดจัง
น้ำซึมแล้ว
เนี่ยผม กะว่าจะให้พี่ลอกวิ่งเนี้ย นะวิ่งนี้มันสูงที่
อ๋อ ตัดวิ่งนี้ตัดคันนาออกเลย
อ่า อ่าคันตาคนาออกเลย
ใช่ไหม อืม
ครับรอวิ่งนี้แหละ แล้วก็เอาไปถม
เออมันยังเปียกๆอยู่นะ เดี๋ยวถ้าขุดรอบนี้เสร็จพี่จุดให้หน่อยเด้อ
ได้
ครับพอมันขุดรอบไปถึงโน่นก็จุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวจะจุดไล่อาจารย์อยู่
อ่า เดี๋ยวให้รอบไปถึงนู่นก่อน
เนี่ยมันมันพื้นมันจะไม่เท่ากันตรงนี้มันเป็นเนิน
แล้วค่อยจุด อ่ามันเป็นเนิน
เป็นเนิน
ไม่เป็นไรแล้วตรงนี้เราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว ฝั่งเนี้ย โอ้สวยเลยอะ กว้างเลยนี่สี่เมตรเนาะ ฮะ
เนี่ย
ตรงนี้
กะว่าจะเอาดินมาใส่เนี่ย
ตรงนี้ต้องเอาดำมาใส่มาเท
เนี่ยผมว่าจะ ปาดตรงนี้หน่อยก็จะเอาท่อลงมาตรงนี้ครับน่าจะถึง
ครับ ได้
เอาน้ำลงเนี่ยครับ
เดี๋ยวเราขุดเสร็จก่อนแล้วค่อยดูว่าเราจะวางท่อจุดไหน
ครับ
ตำแหน่งไหน
แล้วก็น้ำออกที่ผมบอกพี่อ่ะ
ฝั่งโน้น
อ่าเดี๋ยวเจ้าของมาปุ๊บเดี๋ยวพี่ขุดไปถึงนู่นปุ๊บเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเอาไปที่ท่อเลย
ครับ ครับ โอ้ สวยมากเลยดินนี้ไม่มีพังเลยอะ ดินแบบเนี้ย เปี้ยเลยครับดูครับ โอ้จานชูขุดได้ตรงดีแท้ แน่นอนจริงเลย
ตายนะอันนี้
ผมผมทำไม่เป็นนะในแบบเนี้ย
นี่ขนาดตายนะ
เออ
ก็ดูรอยล้อเห็นสังเกตแล้ว
อืม ดินพอดีเลยครับ ว่างสองเมตรแปดสิบลึก ลึกเมตร ประมาณเมตรหกสิบครับ เพราะว่าปุ้งกีนี้ถ้าจิ้มลงสุดมันอยู่ที่เมตรห้าสิบ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป เอารถกระบะก่อน เดี๋ยวเรา ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะขุดแบบนี้ก็ โทรมาติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับ บุรีรัมย์ครับ ไปได้หมดครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย